สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะ พาทุกคนไปซื้อข้าวเกรียบนะฮะ อ่าร้านคุณฮุนะนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะว่า สาขาแรกเนี่ย จะเป็นยังไงเนาะแต่ผมก็ซื้อมาเพื่อ งานครอบเรานะฮะโครงการ โครงการหนึ่งที่ผมได้ตั้งเอาไว้นะฮะก็คือว่า เอ่อ ปาร์ตี้งานปาร์ตี้นี่นะฮะเขาจะออนไลน์ นะฮะคือ ปาร์ตี้ส่งท้าย ท้ายปี วันนี้ก็ของขวัญก็มีแล้วรอบเอ่อมีตุ๊กตา ทีนี้ ผมก็ในความคิดว่าจะจะซื้ออีก นะฮะ ผมจะซื้อ ข้าวเกรียบนะฮะของบ้านผมเอง นะครับแต่ยังไม่ได้ทอดนะคือดิบๆอยู่นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะโอเคครับผม โอ้ เสร็จแล้ว นี่ฮะ บริเวณหน้าร้านนะครับ นี่นะฮะสังเกตที่ตู้สีส้มๆเลย เดี๋ยวพาไปซื้อกันครับ ผมเลยก็หาเงินกันก่อน สวัสดีครับ โอเคครับผมก็ได้เรียบร้อยเลยนะฮะ ข้าวเกรียบครับห้าสิบบาทนะฮะ ร้านอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่ไง นี่ หาซื้อได้นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ ไปเดินทางกลับโอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Phouthai Lifestyle ด้วยนะครับขอบคุณที่การรับชมสวัสดีครับผม ไปเดินทาง